Ging gang gooly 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 watcha ging gang goo ging gang goo ging gang gooly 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 watcha ging gang goo ging gang goo. Hey la, hey la Shayla, hey la Shayla, hey la ho. Hey la, hey la Shayla, hey la Shayla, hey la ho. Sholly wally sholly wally sholly wally sholly wally oompa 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 oompa.
ด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ของทุกปี ถือเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง ด้วยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล เป็นนักรบที่มีจิตวิญญาณและเลือดรักชาติอย่างแรงกล้า พระองค์ใช้กิจกรรมลูกเสือ ปลูกฝังให้เยาวชนมีอุดมการณ์ รักชาติ รักแผ่นดิน กิจการลูกเสือเป็นเรื่องของการพัฒนาเยาวชน ซึ่งเป็นที่ยอมรับนับถือในแวดวงต่างๆ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณท่านผู้กำกับ และก็ขอบใจลูกเสือทุกคนที่ได้พร้อมใจกันมาถวายราชสดุดีในวันนี้
ข้าลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพ ขอน้อมนบาทบงพระทรงสิงห์ พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารีทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจวิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิ ไกล ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สมสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลานเอ่ย
ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ร่วมกันนะครับ
วรพุทธเจ้า เรา พนมเสียการ โนภาภูมิบาทคุณวิเรน เทพบรมจักริน พระสยามิน พระยศ สิ พระคุณพระรักษา ปวงประชา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสนิท ดัง หวังว่า ฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
Ging gang gooly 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 watcha ging gang goo ging gang goo. Hela, hela shela, hela shela, hela ho. Hela, hela shela, hela shela, hela ho.